สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราต้องขออภัยด้วยนะคะแต่เมื่อกี้การไลฟ์สดน่ะ มันสะดุดอะค่ะ แล้วพอเครื่องมันร้อนนะคะ มันไม่สามารถไลฟ์สดต่อไปได้นะคะออก็เลยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย แต่ตอนนี้ก็ เราใกล้จะถึงวัดนาหนุนแล้วนะคะ หลวงตาท่านจะจำวัดอยู่ที่วัดนาหนุนนะคะ ท่านไหนนะคะที่อยู่บริเวณแถวอำเภอท่าวังผาเชียงกลางปัวทุ่งช้างนะคะท่านไหนสะดวกนะคะพรุ่งนี้เช้ามาตักบาตรกับหลวงตาบุญชื่นได้นะคะ มาตักบาตรกับหลวงตาบุญชื่นได้นะคะ เพราะว่าท่านจะเริ่มตักบาตรตั้งแต่7 โมงไปนะคะ7 โมงใส่บาตรนะคะ7 โมงไปนะคะ แล้วก็6 โมง 7 โมงเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ที่หมู่บ้านนี้ทำยาสูบด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูยาสูบเนี่ยค่ะ ที่ตากอยู่ตรงนี้ค่ะ คือใบยาสูบนะคะ ที่ตากอยู่เนี้ย ยาสูบที่บ้านออก็ทำเหมือนกันค่ะ บ้านอออยู่แถวเชียงกลางนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ โอ้ขนไม้เยอะเลย ระหว่างเส้นทางการเดินทางนะคะหลวงตาท่านอยู่ตรงนู้น ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะ แล้วยัง ปีไอเจ้าปีไอ ปีอันเอารถกันนี่มันเต็มเห็นก่อนแบบนี้จ้า แล้วเขาก็เอาไปปุ้นเลยเอารถกันนี่มันเต็มเห็นก่อนแล้วก็เอาไปวัดเลยเนี่ย ฮะ อ๋อ เจ้า เพราะว่าเอา รถ การจราจรติดขัดหน่อยนะคะสำหรับ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ในบน รถน้ำนะคะรถน้ำ นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราตามกู้ภัยตามมากันอยู่นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ท่านไหนที่ จะดูอติดตามอดูไลฟ์สดตอนเช้านะคะจะไลฟ์สดให้ตอนที่หลวงตาท่านบิณฑบาตนะคะ แล้วศรัทธาญาติโยมที่เข้ามานะคะ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออด้วยนะคะกดกระดิ่งออยากให้ถึง100,000 sub จังเลยอยากให้ถึง100,000 sub จังเลยอถ้าออถึง100,000 sub นะ ออก็คงจะติดตามหลวงตาไปเรื่อยๆล่ะค่ะ รู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกด้วยกับการที่ เราได้มาดูบรรยากาศในการ เนี่ยค่ะ ท่านไหนเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออด้วยนะคะ
มาตัวกันลูก คือบ่ออกเรื่องละ
นี่ค่ะ บรรยากาศข้างบนนะคะ ข้างหน้าตอนนี้เราจะเดินทางไปยังวัดนาหนุนนะคะบ้านนาหนุน นาหนุนอำเภอท่าวังผานะคะ เราเข้ามาในเขตอำเภอท่าวังผาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะวันนี้ เมื่อวานเราพักที่บ้านปงนะคะ บ้านปงนะคะอำเภอท่าวังผานะคะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ตอนนี้เราก็เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ อต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่า มันการไลฟ์สดทำให้ อากาศมันร้อนนะคะอากาศมันร้อนแล้วเครื่องมันก็ร้อนด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ